สวัสดีครับทุกท่านทุกคนครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับอ่าคืนนี้ผมมาทำปลากระพงลุยสวนนะครับอ่าเครื่องครับผมอ่าทอดปลาเสร็จแล้วนะครับอ่า มาพงเครื่องกันนะครับผมอ่า แครอทซอยนะครับอ่าตะไคร้ซอยครับผมหอมแดงซอยขิงซอยนะครับ อ่ากระเทียมจีนครับผมแล้วก็อ่าถั่วลิสงนะครับใส่ไปครับผมอ่าผงเครื่องอันนี้สามช้อนนะครับ อ่า น้ำปลาสองช้อนครับผม น้ำปลาสองช้อนนะครับ อ่า น้ำตาลปี๊บสามนะครับ อ่าอันนี้สองนะครับชูรสสองช้อนครับผม อ่าน้ำน้ำมะนาว น้ำมะนาวสองช้อนครับอ่าครับผมสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับใครอยากทำกินที่บ้านอ่าที่ไหนก็ทำกินได้ครับผมทำตามสูตรของผมอร่อยแน่นอนไม่ผิดหวังนะครับสูตรของร้านเราขายดีมากครับพี่สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกท่านนะครับอ่าก่อนเข้ามาถึงผมฝากกดไลค์กดแชร์ขอกำลังใจหน่อยนะครับ มีอะไรอยากทำกินอะไรที่ไม่เป็นดูคลิปผมแล้วก็ทำตามนะครับไม่ผิดหวังอร่อยแน่นอนครับผมอ่าปกติอ่าในช่อง YouTube ของผมก็เป็นวิธีทำอาหารอยู่แล้วครับอ่ามาครับผมอ่าคนๆไปนะครับ อ่าปลากระพงลุยสวนนี่พี่สูตรของร้านเรานี่โอ้โหน่ากิน กินดีรสชาติ จัดดีเลยครับผมอายหอมนุ่มนะ ครับพี่อายหอมมาก ครับผมอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าคืนนี้ในนามขอนำเสนอทำปลากระปลากระพงลุยสวนครับผมนี่ครับพี่อ่าเครื่องอย่างนี้นะครับอ่าเครื่องสวยงามพระรามสองเลยครับผม อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ อ่าทำกินก็อร่อยครับพี่อ่าทำขายก็รวยครับทุกท่านนะครับอ่าทำขายน้องดูเลยครับผมทำตามเลยครับอ่าอยากรู้อยากเพิ่มประสบการณ์ที่ทำยังไม่เป็นอย่างนี้นะครับอ่าถามเข้ามาได้ครับผมศึกษาคุยกันได้อ่าเรามาอู้กันก็ได้อู้ยังไงก็ได้ครับผมอ่า นี่ครับอ่าสวัสดีครับอ่าแค่นี้ก่อนครับผม อ่าเสร็จแล้วครับมีลูกค้าสั่งกลับบ้านครับผมสั่งกลับบ้านครับผม อ่ารอในร้านนะครับอ่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ